กับผมนักเรียนนายร้อย Akkarawich Vongvadhanaroj ชั้นปีที่สามตมทหนึ่งเลขที่สิบเก้าครับ ต่อไปจะเป็นลาดจะเป็นการลาดตระเวนเข้าพื้นที่รวมพล การรวมพลที่ต้องไป ผบหมู่ปืนกล ผบหมู่หนึ่งหัวหน้าชุดหัวหน้าชุดยิงกองหมู่หนึ่งผบหมู่สองผบหมู่สาม หมู่หนึ่ง จัดลูกขบวนตามรปจปฏิบัติ หมู่หนึ่งเคลื่อนที่
เคลื่อนที่
หยุดหน่วย
หยุดหน่วย
ต่อไปจะให้พื้นที่ข้างหน้าเป็นพื้นที่รวมพล ต้นไม้ด้านหน้าให้เป็นที่สิบสองนาฬิกา ตรงตรงนี้เป็นที่หกนาฬิกา การวางกำลัง หมู่หนึ่งวางกำลังสี่ถึงสิบสองนาฬิกา หมู่สองวางกำลังสี่ถึงแปด หมู่สามวางกำลังแปดถึงสิบสอง หมู่ปืนกล ปืนหนึ่งวางที่สองนาฬิกา ปืนสองวางที่สิบนาฬิกา เดี๋ยวจะให้ผบหมู่สามตามกำลังพลที่เหลือส่วนใหญ่ปฏิบัติได้
ผู้บังคับหมวดได้กำหนดที่รวมพลใหม่ โดยได้กำหนดให้ข้าพเจ้า มาตามกำลังพลที่เหลือ เข้าที่รวมพลใหม่ ปฏิบัติ เคลื่อนที่ หยุด ไป
นักเรียนนายร้อยอภิวัฒน์มั่นปานชั้นปีที่สามครับ
ทำอะไร
มาเข้าที่รวมพลครับ
กี่คน
มาเก้าคน
เขาจะโง่
เจ็ดสิบสี่
เอามาได้
หมู่สามตามข้าพเจ้า
สองตามข้าพเจ้า
หมู่หนึ่งตามข้าพเจ้า
การปฏิบัติในพื้นที่รวมพลของหมวดปืนเล็ก เมื่อผบหมวดปืนเล็กนำกำลังของตนเข้าพื้นที่วางตัวในพื้นที่ที่ได้รับมอบหมายเรียบร้อยแล้ว ให้แต่ละหมู่ปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง จัดการระวังป้องกันข้างหน้าหนึ่งจุด สอง มอบเขตการยิงให้ทหารแต่ละคน สาม ให้ทหารขุดหลุมนอนยิง ดัดแปลงพื้นที่เพื่อ ผิดจุด ดัดแปลงพื้นที่ว่างตัว อยู่ในที่ปกปิดกำบัง สี่ ตรวจสอบการพราง และการตั้งศูนย์รบของทหารทุกนาย ห้า เบิกรับกระสุน วัตถุ ระเบิด และยุทโธภัณฑ์เพิ่มเติมจากบกหมวด จากนั้นผบหมวดเตรียมรับคำสั่งเตือนจากผบร้อย โดยจะมอบหมายให้ผบหมู่ที่อาวุโสควบคุม และกำกับดูแล กำลังพลภายในหมวดแทน